ทีแรกอาจจะเข้าใจว่าจะผ่านมะเร็งมาได้เนี่ย คือมันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับจอยนะ วิธีที่จอยทำคือจะเป็นคนเอาแต่ใจ
อืม
จะอยากได้อะไรจอยต้องได้
อืม
และจอยจะหายจอยต้องหาย
เออเออเออ
จอยไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาทำเรื่องนี้กันไม่ได้
เออ
จอยก็เลยพยายามจะมาแชร์ให้ว่ามันผ่านมายังไงใช้ชีวิตยังไง
อืม
คิดยังไง วิธีคิดอันนี้สำคัญมาก
อืม
จะจะพยายามแชร์วิธีคิดที่คิดณตอนนั้น ก็ค่อยๆเล่าเล่าไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่ามัน
อืม
ปีหนึ่งที่สู้กับมันเนี่ย บอกเลยว่าใช้ทุกศาสตร์และศิลป์ในการสู้กับมัน
ปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่ง
แล้วสะกดจิตตัวเองไหมเออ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 วิธีสะกดจิตตัวเอง
ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง
เนี่ยคุณพ่อคุณแม่อันนี้สำคัญครูแหม่มยังทำเลยนะบางทีเครียดมากๆเนี่ยต้องบอกว่าเออสบายหนอนะสบายผมสบายหน้าผากสบายอันนี้วิธีที่ครูแหม่มใช้เนาะรู้สึกสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยไล่ทั้งตัวไปแล้วก็ที่ใช้ประจำก็คือเรื่องต้นไม้อ่ะของน้องจอยใช้อะไรบ้าง
อ๋อจะใช้ทุกศาสตร์ค่ะมีศาสตร์อะไรจะใช้หมดจนถึงขั้นไปเรียน
<laughs> ทุกศาสตร์ อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ่อ hypnotherapy เนาะการสะกดจิต
เออ เออเขาให้ทำมันยังไงฮิปโน
hypno นี้มันจะมี เอ่อ มันจะเป็นใช้ wording ดีๆ ประโยคดีๆในการสั่งสมอง
อืมอืมอืม อืมสั่งตัวเองใช่ไหม
สั่งตัวเอง
บอกเองพูดเอง
อ่า ถ้า ถ้าเรียนมาทำเองได้ แต่ถ้าไม่ได้เรียนมาก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการสั่งให้
อืม
คือข้อแรกเลยในการสั่ง มันจะมี process กระบวนการค่อนข้างเยอะ มันต้องมี intro มันต้องมีเพลง มันต้อง
อืมอืมอืม
เพื่อให้สมองเข้าสู่ เอ่อ ชั้นเบต้าก่อน มันถึงจะรับข้อมูลได้
อืม
พอมีเบ พอ พอไปสู่โหมดนั้นน่ะ ค่อยสั่งได้
อืม
มันจะมีแบบละเอียด
อืม
detail แต่ตอนนั้นน่ะทำทุกอย่าง
อ๋อ
อะไรที่ดีอ่ะทำหมด
อืม
เรียนทุกอย่าง ไม่ได้เรียนจากไหนนะ เรียนจากเนี้ย Youtube เรียน
อืม
เรียนธรรมะก็เรียน
เออไปปฏิบัติธรรมด้วยไหมเนี่ย
ธรรมะก็ใช้ เอ่อ ใช้ทุกศาสตร์ ศาสตร์ไหนที่ใครว่าดีลองหมดค่ะ แต่ไม่ลองสมุนไพร ไม่ลองเขาเล่าว่าเนี่ยจะไม่ลอง
อืม อืม
แต่อะไรที่ปรับวิธีคิด ปรับ mindset อ๋อ แล้วจะจะอยู่กับเรื่องดีๆ
อืม
จะจะไม่รับข่าวสาร แล้วจะไม่ ไม่สู่สังคมออนไลน์เลย
ไม่ดูข่าวร้าย
จะปิดโลกเลย จะไม่ฟัง จะคัดเรื่องเข้าสู่สมอง จะจะคัดแต่เรื่องดีเท่านั้น
อืม
จะจะดูแต่คลิปตลกโปกฮา จะจะไร้สาระไปืวันๆ
อ ม
ใครจะรู้ว่าความไร้สาระไปวันๆ มันช่วยคุณมีกำลังใจได้ เรื่องบางเรื่องที่เราไม่เคยทำ มันก็ไม่ได้ผิด แค่ลองทำ เราก็มองเห็นอีกโลกหนึ่ง
อืม อืมอืมอืม
บางทีการแบบต้องต้องคิดบวกตลอดเวลามันยากมาก มันไม่ง่าย เพราะเราไม่เคยฝึกมา
ใช่
จะใช้วิธีง่ายๆคือการดูคลิปตลกโดย โดยไม่ต้องฟังก็ได้ โดยไม่ต้องพูดก็ได้ตลกท่าทางอะไรก็ได้ ขอแค่ไม่ให้เรารู้สึกลบอะไม่เอาข้อมูลลบเข้าใส่ตัวเอง
อืม อืมอืม ให้หัวเราะนะเนาะ
ให้หัวเราะแล้ว
หลอกสมอง
ใช่ค่ะ ใช่มันคือวิธีการหลอกสมอง แล้วก็คนที่ป่วยอะปัญหาหลักคือนอนไม่ได้
อืม
กินข้าวไม่ได้ ออกกำลังกายไม่ได้ ข้อแรกก็คือต้องไม่เครียดก่อน พอไม่เครียดเสร็จแล้วเราก็มาออกกำลังกาย พอออกกำลังกายได้เราก็จะหลับได้เนาะแต่ว่าคีโมมันทำให้ระบบรวนทั้งหมด
อืม อืม
จะกินข้าวไม่ได้
อืม
พอกินข้าวไม่ได้จะใช้วิธีดู Youtube ในการกิน
เออเหรอ
ใครที่ทำอะไรนะ เอส เอ็ม อาร์ อะไรเอ่อเสียงกินน่ะจะบอกเลย
เอ เอส เอ็ม อาร์คลิปกินใช่ไหมเสียงกินเหรอ
หนึ่งล้านคลิปหรือสองร้อยล้านคลิปอ่ะคือจะดู <laughs> จะจะใช้ทุกวันจะดูทุกวันเพื่อให้เราหิว
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่งั้นเรากินไม่ได้
เออเนี่ยข้อมูลดี
บางทีเราต้องเราต้องรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหน แล้วเราต้องใช้เทคนิคอะไรเพื่อหลอกตัวเอง เราต้องรู้จุดอ่อนของตัวเอง
เออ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  หลอกตัวเองให้ได้
อ่าใครบอกว่าโลกสวยลาเวนเดอร์อย่าไปแคร์เขาไม่ได้อยู่จุดที่เรายืน ไม่ต้องไปสนใจอะไรที่เราทำแล้วมันดีกับเราทำไปที่ไม่เดือดร้อนใครทำไปเลยค่ะจนหมกมุ่นกับความหายป่วยของตัวเองเนี่ยมันต้องถึงขั้นหมกมุ่นนะจะไม่ได้แบบเดินสวยๆแล้วหลับแล้วตื่นมาแล้วหายจากมะเร็งเปล่านะคะจะทำทุกอย่างปรับวิธีคิดปรับกระบวนการความคิดใหม่วาง
เออ อืม อืม
process ชีวิตใหม่ปรับการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดนอนใหม่ออกกำลังกายใหม่ฝึกสมาธิวันนี้ต้องฝึกกี่นาทีต้องออกกำลังกายกี่นาทีอนุญาตให้ตัวเองดูคลิปไร้สาระได้กี่นาทีอะไรเงี้ย
อืม เออ เป็นชั่วโมงไหมชั่วโมงไหม
ไม่จม เกิน
เออ
ไม่จมอยู่กับความป่วยอ่ะหากิจกรรมทำย้ายโฟกัสเออจะจะเก่งเรื่องย้ายโฟกัส
เออ เออเออ เออ เออเออเออ
จะจะใช้วิธีการย้ายโฟกัสย้ายโฟกัสคืออะไรสำหรับคนไม่เรียนมานะคะคือสมมุติว่าคุณกำลังคิดเรื่องแย่อยู่เรื่องเครียดมันทำให้พลังงานคุณลบ
อืมอืมอืม อืม
พอพลังงานคุณลบปุ๊บคุณจะทำอย่างอื่นไม่ได้เลยคุณจะจมอยู่กับมัน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้แค่อะลุกขึ้นก็ได้แค่ลุกเนี่ยพลังงานก็เปลี่ยนแล้วนะ
อืม ท่านั่งมีผลเนาะ
ทุกอย่างค่ะ
ท่านั่งยืดหลังตรงคอตรงยิ้มหลอกตัวเองเข้าไป
ใช่ค่ะ ใช่เออ
หลอกตัวเองเข้าไปเราต้องหลอกตัวเองให้ได้เราต้องรู้จริตตัวเองนะ
หลอกให้เป็นด้วย ใช่ค่ะ
นะถ้าเราถ้าเรามาสังเกตตัวเองสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่แหม่มอยากให้การบ้านสังเกตตัวเองว่าตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงฟังตอนนี้รู้สึกยังไงรู้สึกเออคิดตามอ่ะรู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเช้ามารู้สึกยังไงตอนที่มันเจอปัญหาเยอะๆตื่นเช้ามาปัญหาเข้ามาอยู่ในสมองเลยอย่างแรกแล้วก็บอกว่าตัวเองบอกตัวเองว่า ใจเย็นๆวันเนี้ยเราจะค่อยๆแก้มันเราทำได้แหม่มเธอทำได้แหม่มเธอทำได้ลุกแหม่มลุกแหม่มลุกขึ้นแหม่มลุกไปทำงานแหม่มลุกไปแก้ปัญหาแหม่มทำได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องหลอกตัวเองให้ได้แต่อันที่จอยบอกว่าให้ดูคลิปตลกๆเนี่ยคือคือพี่อ่ะไม่ค่อยดู
อืม
จะเป็นคนเหมือนแบบต้องหาความรู้ตลอดเวลา
ไม่ได้ตอนนั้นมันเครียดไม่ได้โรคที่ป่วยมันห้ามเครียด
เนี่ย เออต้องหาความรู้ตลอดเวลา แล้วเราจะแบบความรู้เรื่องเด็กอะไรเงี้ยทั้งอ่านเนาะทั้งเราซื้อ paper เราก็ต้องนั่งอ่านแล้ว paper มันยากรู้ไหมมันแบบมีแต่ตัวหนังสืออะแล้วยิ่งของต่างประเทศเนาะมันเยอะอะ
เราจะเครียดโดยไม่รู้ตัวเราต้องหาวิธีเอาออก
เออแล้วก็เครียดเครียดอืมหาวิธีเอออันเนี้ยดีหาวิธีเอาออกดูดูอะไรตลกตลกไปวิธีเอาออกของแบมก็อยู่กับต้นไม้เราก็รู้ว่าเรามันมันโอเคแล้วไงไม่เคยไม่เคยคิดจะดูอะไรที่มันตลกสนุกนะไม่เคยเลยอ่ะ
เจอก็เป็นคนไม่เคยดูจะเป็นคนเรียนเหมือนพี่แหม่มเลยจะเป็นคนถึงบอกว่า
อืม อืม
perfectionist จะจะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันโดยมากกว่าคนปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
เนี่ยแล้วพอจะต้องมาทำอะไรที่ไร้สาระจะรู้สึกแย่กับตัวเองนะ
เออใช่มีความรู้สึกว่ามัน
จะรู้สึกต้องมาดูคลิปที่แบบ
เออ
มีคนแนะนำมาอีกทีเรื่องเรื่องให้ดูคลิปแบบให้ตัวเองอารมณ์ดีเนี่ยก็กัลยาณมิตรก็แนะนำอีกทีเพราะว่า
เออ เออ
ด้วยเขารู้จักเราด้วย nature เราเราเป็นคนเครียด
อืม อืมอืม
เขาก็เลยไม่รู้จะช่วยยังไงเขาเลยบอกให้ไปดูคลิปที่มันขำๆเผื่อจะได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเพราะไม่งั้นเราจะจมอยู่กับคำว่าป่วยของเรามันจะไม่ออกจากสมองง่ายๆนะถ้าเราแบบดิ่งอยู่กับมัน
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องย้ายโฟกัสจะย้ายโฟกัสแรกๆจะก็ยืนขึ้นมันก็หายเราก็ย้ายได้ใช่ไหมหลังๆมันย้ายไม่ได้จะเอาหนังยางมาใส่แขนไว้แล้วก็ดีดพอมันเจ็บปุ๊บเออเราจะได้คิดเรื่องใหม่
ใช่ เออ เออ เหรอ <laughs> เอ้ย
เบอร์นั้นค่ะนางเป็นเบอร์นั้น
เอ้ย เออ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 
ถึงบอกว่าตอนเนี้ยพอหายมาเนี่ยนางเก่งมากเรื่องย้ายโฟกัสปัญหาไม่ไม่มีผลกับเธอแต่ว่า
เออ อืมอืมอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมาธิอย่างหนึ่งนะการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเพราะว่าย้ายจิตเนาะอย่างในทางพุทธเราก็เรียกย้ายจิตคณิกะสมาธิ
อ่า
สมาธิทีละขณะทีละขณะอันเนี้ยเอ่อแหม่มอะไม่ค่อยพูดเรื่องศาสนาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเรื่องสมาธิอ่ะมันสามารถทำได้ทุกศาสนาใครๆก็ทำได้การย้ายจิตของจอยก็คือการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิที่เราทำได้ทุกทุกทุกบ้านทุกๆวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกทุกวิธีการวิธีการมีหลายรูปแบบ
ตอนตอนที่ป่วยนะจอยฝึกสมาธิ
ใช่ไหม
ก่อนนอนเราก็ตื่นมาใหม่ๆแล้วก็ทำสมาธิเพราะว่าเราคิดวนเราไม่สามารถเอาให้มันออกจากหัวได้อะเพราะฉะนั้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดบนนี่นั่งสมาธิไม่ได้นะแล้วทำยังไง
ก็ทำจากเรื่องง่ายๆก่อน
ทำยังไงอะ
นั่งมันไปอย่างนั้นน่ะ
นั่งหลับตาไปเฉย
นั่งให้มันให้ร่างกายชินว่ากูจะนั่งสมาธิ
ๆเหรอ
เหมือนเซตค่าก่อน
เออเออเออแล้วแล้วตอนคิดน่ะตอนคิดทำไง
มันก็ฟุ้งไปเรื่อยแรกๆมันก็ฟุ้งเราก็ไปตามฟุ้ง
เหรอ ตามไปดู
สักพักใช่ตามฟุ้งสักพักมันจะกลับมาเออ
เออ
ก็เหมือนดึงชักเขย่อกันไปชักเขย่อกันมา
เออ อ่าอ่าอ่า
ทำสักประมาณเดือนเนี่ยมันจะนั่งได้
เออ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 
แรกๆมันนั่งไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ใช่
นั่งนั่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปคาดหวังกับตัวเอง
ทีแรกเอากี่นาที ทีแรกเอากี่นาที
ทีแรกทำห้านาทีสิบนาที
อืมแล้วทุกๆวัน
ถึงบอกว่าจะค่อยๆทำทีละเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆให้รู้สึกประสบความสำเร็จตื่นมาต้อง appreciate ต้องขอบคุณสิ่งแค่ตื่นมาหายใจอยู่ก็ขอบคุณแล้ว
อืม อืม เออ
ที่ใครเขาให้ทำอ่ะขอบคุณตัวเองวันละร้อยครั้งจะทำมาหมดให้เขียนว่าอยากได้อะไรทำนู่นทำนี่ให้เขียนเป้าหมายทำทุกอย่าง
เออ เออ
ทำทุกสิ่ง
Dream board นะ
อะไรที่ใครเขาว่าดีทำทุกอย่างค่ะ
ทำไหม Dream board ที่แบบบอร์ดความฝัน
ทำหมดค่ะ
เออเราก็ทำก็ได้เรา
ใช่
เราฝันอยากไปที่ไหนกับลูกเราก็ทำก็ได้นะคะเอาเอาความสุขเอาหลอกหลอกตัวเองก่อนอะหลอกตัวเองให้มีความสุขก่อนการฝึกสมาธิเนี่ยเหมือนอย่างที่น้องจอยบอกเนี่ยก็เป็นภาษาง่ายๆว่าถ้าเราคิดฟุ้งไปแล้วก็ตามมันไปถ้าอย่างเป็นการฝึกสมาธิเอ่อแบบเอ่ออะไรนะของพม่าเนาะ
ฟังเสียง
ของ อ่าเราก็เวลาเวลาที่เราคิดน่ะเราก็คิดคิดหนอเราใช้คำว่าหนอเพื่อตัดชึบเนี่ยนะคิดหนอถ้าบางครั้งเราก็เห็นนะขนาดในนั่งสมาธิเรายังเห็นเลยนะเห็นเราก็เห็นหนอแล้วเราก็กลับมาอยู่ที่ท้องพองยุบของเราแต่การหายใจนี่คือหายหายใจเข้าไปลึกเนาะลึกท้องพองจนท้องพองแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกยาวๆในช่วงแรกอ่ะสามครั้งห้าครั้งก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็หายใจเป็นปกติเราก็เอาท้องพองยุบมันเนี่ยเป็นเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งเวลาคิดแล้วก็กลับมาคิดแล้วก็กลับมาอ่ะดึงมันกลับมาดึงมันกลับมาเหมือนลิงอ่ะลิงที่มันดื้อแล้วก็ดึงกลับมาอะไรแบบเนี้ยแต่น้องจอยก็จะพูดให้ให้ฟังในภาษาที่เข้าใจง่ายภาษาเออฟุ้งก็ตามมันไปดูตามไปดูมันดิดูมันไปไหนไปไหนไปไหนแล้วก็กลับมาใหม่ก็ดึงกันอยู่อย่างนั้นในที่สุดเดือนเดือนหนึ่งก็
มันก็ได้
เดือนหนึ่งก็นิ่ง
ก็นั่งได้ ใช่ค่ะ
หลักผ่านยี่สิบเอ็ดวันไปเนาะ
ใช่คุณที่รับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เจด้วยนะคะมีคอมเมนต์อะไรเม้นไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบนะคะ